สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบพี่น้องครับ หลังจากที่ผมทิ้งทวนไว้ตั้งแต่ทริปเมื่อกี้นะครับว่า สิมาสัมภาษณ์แม่สิถามแม่ความรู้สึกที่ แม่ล่ำในลงใน YouTube แล้วก็อยู่ในเพจผมเอาลงมือนั่นออกมาหาแม่ บาดนี้มันมีคอมเมนต์หลายตัวหลายคอมเมนต์พี่น้องครับ มีคอมเมนต์หลายว่า แม่คือ ล่ำม่วนแท้
แม่คือลำม่วนแท้
ผู้นักคนเพิ่นก็ว่า
แม่บ่ได้เป็นหมอลำอีหลีบ่เพิ่นคือลำเป็น
ผู้นักคนก็ว่าหุ้ยแม่อายุ64อีหลีบ่ แม่อายุ64อีหลีบ่คือยังหนุ่มๆอยู่เพิ่นว่าจังซี่นะ บาดนี้พ่อแม่ก็เป็นคนที่มักอ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว แม่ก็มานั่งไล่อ่านคอมเมนต์บาดสิมาถามความรู้สึกแม่ว่า รู้สึกจังไดแหน่
อ๋อรู้สึกที่เพิ่นชมมานั่นบ่ลูก
ครับ
ที่เพิ่นชมมา ก็ดีใจหลายหลายค่ะแต่ว่าที่เฮ็ดไปนั่นก็ เฮ็ดเพื่อลูกนะคะบ่เคยลำจักเทื่อดอกบ่เคยมีผู้ใดได้ยินจักเทื่อ
อ่า
ลูกว่าเฮ็ด
เฮ็ด YouTube เฮ็ดเพจเฮ็ดโซเชียลนี่ล่ะ
YouTube เฮ็ดเพจเนี่ยก็ลูกก็ว่า
ครับ
FC เพิ่นขอมาหลายแม่ ลำให้เพิ่นฟังแหน่เบิ่งแหน่ให้เพิ่นได้ยินเสียงเบิ่งแหน่
ครับ
ก็เฮ็ดไปตามใจลูกนะค่ะตามใจว่า
<laughs>
คันเพิ่นอยากฟังก็
ครับตามใจลูก
อันก็เขาก็ดูอยู่ดอกจ้ะดูคอมเมนต์ว่าเพิ่นสิด่าบ่นั่นนะสิมีผู้ด่าเข้ามาบ่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้
อ่าครับ ครับเพื่อลูกเพื่อแฟนเพลงเพื่อ FC ครับ
ค่ะ ก็ดีใจหลายๆขอบคุณหลายๆทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นก็ว่า ม่วนอยู่นั่นนะค่ะก็ดีใจอยู่ก็
ครับ
เฮ็ดนำลูกน่ะเนาะค่ะเนาะเฮ็ดนำลูกเป็นจั่งใดคั
<laughs> ครับ
นผู้บ่อยากฟังผู้บ่อันนี้ก็สิขอโทษคันผู้ม่วนก็ขอบคุณหลายๆจั่งซั้นนะค่ะขอบพระคุณหลายๆที่อยากฟังที่ยังอยากฟังเสียงเบิ่งอยู่
<laughs> ครับ อืม ครับ แล้วก็คอมเมนต์อ่านคอมเมนต์แล้วแม่ก็มีกำลังใจครับต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ
<laughs> อ่าน ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ดีใจหลายหลายบางคนก็ว่าแม่บ่ทันเฒ่าบางคนก็ว่าแม่สวยโอ้ยคือต่ออายุได้หลายแท้เนาะบาดนี้ว่าซั่น
<laughs> ครับเป็นกำลังใจพี่น้องเป็นกำลังใจถือว่าเป็นกำลังใจให้แม่ผมเพราะว่า
เป็นกำลังใจค่ะ ค่ะเป็นกำลังดีใจตื่นตันใจมาอ่านคอมเมนต์ก็ยิ้มอยู่ผู้เดียวนะ
ครับ จั่งซั้นล่ะเพราะว่า แม่บ่เคยสิได้ออกสื่อในด้านการรำจักเทื่อมีแต่ถ่ายภาพนิ่งกับลูกก็ถ่ายอยู่พอมาถึง
ค่ะ ถ่ายอยู่ค่ะ
พอมาแบบนี้ปุ๊บแม่มาอ่านคอมเมนต์บาดนี้โอ้ยแม่แฮ่งดีใจบาดนี้
ดีใจค่ะว่าโอ้
ดีใจ
ก็ดีอยู่ก็ ก็ถือว่าเฮ็ดเพื่อลูกนะคะถือว่าเฮ็ดเพื่อลูกก็เฮาก็บ่ได้ว่าสิ
ครับ
อยากไปอวดไปโชว์อิหยังของเจ้าของดอกค่ะก็ อั่นเฮ็ดเพื่อลูกลูกว่า
<laughs>
ลูกขอร้องเนาะค่ะเนาะก็เฮ็
ครับ
ดตามใจลูกนะ
ครับ บาดนี้เหลือแต่นกกับบุญตา
เหลือแต่นกกับอุ่นตา
โอ้ ย
<laughs> อยากฟัง
นกน้อยกับอุ่นตานั่น หาให้ได้เด้อเพลงตลาดก็บ่อึด
ครับ ตอนแรกอยากฟังยาเนี่ยฟังไปแล้วฟังยาฟังไปแล้วบาดเหลือ นกกับบุญตา <laughs> ครับผม
เฮ็ดให้ได้สมัยใหม่เนาะ
เออ
<laughs> สมัยใหม่ นะครับ
ก็คิดว่าที่แต่ย่ายังเฮ็ดได้เราต้องเฮ็ดได้ว่าแต่ส่วนอุ่นตาเฮ็ดเด้อบาดนี้
เอ อ แม่น ผมเองในฐานะที่เป็นลูกพี่น้อง ในฐานะที่เป็นลูกจั่งซี้ ดีใจที่เห็นแม่เบิ่งเจ้าของลำที่ตอนแรกแม่ก็เก่งเดะ แม่ก็เก่ง แม่ก็แบบว่า สิคือบ่ล่ะลูกลำไปแบบย้านคนมาว่าให้ย้านคนมาว่าให้
ใช่
เพราะว่า
ถ้าโล
โลกโซเชียลเราเปิดกว้างไงครับ
กโซเชียลเปิดกว้างแล้ว
กับไผจะเข้าถึงได้สื่อโซเชียลน่ะ ย้านแบบคนมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ๊ยแม่ลำเพราะปานนี้ก็อยากเอามาโชว์น้อจั่งซี้นะ คือความคิดตรงนั้น บาดนี้ พอจั่งซี้ผมในฐานะลูกก็ดีใจ เพราะว่า เห็นแม่มาอ่านคอมเมนต์แล้วยิ้ม นั่งยิ้ม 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 คือพี่น้องให้กำลังใจมา แม่นั่งยิ้มเนาะ เราก็ดีใจครับ
ก็
แม่ก็มีกำลังใจเนาะ
ครับ
อันนี้นะว่าซั่นว่ามื้อนี้เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นว่า แม่อั่นเสียงดีเอื้อนลูกคอได้ดีนั่นมื้อนี้ล่ะเพิ่นฟังให้อยู่
<laughs> แต่ว่าก็มีพี่น้องถามอีกได้แม่
แม่มั่นใจแหน่นิดนึงล่ะลูกบาดนี้ว่าซั่นเพิ่นคือสิบ่ด่าเราดอกเนาะบาดนี้คือสิบ่มีไผด่าดอกเนาะ
แต่ว่ามีอันอีกหลายคอมเมนต์ว่า แม่คือเอาอันนี้พัดไว้ใต้คางตลอดเพิ่นว่า
เวลาคนแปลกหน้าเข้ามาเวลามีอันนั้นมานี่มาส่งของก็ดึงปั๊บจังซี่ล่ะค่ะดึง
เออ
กันโควิดค่ะ
ครับกันโควิดกันอะไรเพิ่นก็เลยเอาไว้หันตลอด
กันอยู่ตลอดนะค่ะบางเทื่อก็ขี่รถก็ไปซื้ออิหยังร้านค้าคันเอาออกไปแล้วมันหาบ่เห็น
ครับ มันเอาเห็นว่ามันแนวอื่นให้พี่น้องที่เอาหอยไปใต้คางนี่ย้านเจ้าของไปลืมไว้อะนะครับ
หาบ่เห็น คันวางของไว้ไสมันหาบ่เห็น
เวลาก็สิมาส่งของก็สิได้แล่นหาบัดนี้
แม่น
แม่นคันนั้น
พอเพิ่นถามมา
เคอรี่เข้ามาจั่งซี้ไสแล้วแม่นเฮาไสแล้วไสแล้วหาบ่เห็น
แต่ว่า
บ่จักสิไล่หมาบ่จักสิหาแมว ก็เลยเอามาหับ
แต่ว่าพี่น้องถามมาอันข้อแม่เป็นหยังเพิ่นคือเอานี่มาฮัดไว้เพิ่นว่า
บ่ได้เป็นหยังดอกค่ะ
<laughs> นี่ล่ะพี่น้องฮู้แล้วเด้อบาดนี้ว่าเราหาบ่เห็นเราย้านเราไปหลงไว้
วางของอิหยังไว้ไสก็บ่เห็น
ครับผม ครับผม เอาเป็นว่าดีใจพี่น้องเอาเป็นว่า
ค่ะบ่ได้เป็นหยังเด้อค่ะก็ดีปกติอยู่ดอกค่ะแต่ว่า
ครับ <laughs>
มันหลงหม้องไว้
โอ้ย
เออดีมาส่งของนั่นนี่จั่งซั้นบางเทื่อผู้นั้นผู้นี้มาถามนั่นถามนี่
นะครับ ครับ
ก็ดึงปิดปัดขึ้นมา
<laughs>
ดึง
ดีดีดี
ดึงมัดขึ้นมาปิด
เป็น ดีแฮงดีแฮง
แม่แล้วรอคอแม่แล้วรอ
เลารอบคอบเลารอบคอบแสดงว่าโอ้ดีเดะเลาแม่เลาก็ขี้ลืมคือกันคือกันกับข้อย
เงย
นั่น
ผมก็ย้านเอาห้อยไว้อยู่นี่คือกันอยู่พี่น้อง
ห้อยไว้
โอ้ดีดีเป็นความคิดที่ดีเดะนี่ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลย นะครับโอกาส
มัน หาบ่เห็นนั่นนะ
<laughs> โอกาสหน้านะครับผม คันมีโอกาสอีหลีก็ จั่งสิให้แม่ลำให้ฟังอีกหรือว่า โอ้ยคันแม่นว่าคิดไปไกลฮอดว่าบางเทื่อผมน่ะคิดได้ว่าผมเฮ็ดเพลง อยากเอาแม่มาร้องนำแม่มาร้องให้จักท่อนหนึ่ง คือจั่งเขาเจ้า featuring แต่ว่าเป็นแนวของเราเป็นแนวเพลงแม่เป็นแนวเพลงแม่กับลูกจั่งซี้นะคิดว่าแม่สิพาแม่เข้าห้องอัดพู้นเดะ คิดไปนั่น
แม่ย้านเพิ่นด่าแม่บ่กล้าเฮ็ดดอก
<laughs> ก็ต้องถามความสมัครใจแม่ล่ะครับเคารพการตัดสินใจของแม่ แม่สิว่าจั่งใดก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะก็ให้พี่น้องติดตามในอนาคต ก็คุยกับนกไว้พร้อมแล้วว่าบางเทื่อสิให้
แต่ว่า อ่า
นกกับอุลตร้าน่ะร้องเพลงกับผมในเพลงเดียวกันก็สิร้องกัน3เพลงเฮ็ดเป็นเพลงซิงเกิลออกมาจั่งนะแม่เข้าห้องอัดสิไล่เข้าห้องอัดเบิดล่ะนี่
แม่คิดเด้แม่คิดว่า พวกที่เพิ่นเป็นหมอลำดังๆนั่นเพิ่นก็ยังบ่กล้ามาออกจั่งซี้
ครับ
เจ้าของสิมาจั่งใดจั่งคือสิกล้าจั่งซี้นะแม่ย้านเพิ่นว่าจั่งซี้นะลูก
<chuckles> บาดนี้พอมาเบิ่งจริงๆแล้วบ่มีหยังเลยแม่เพราะว่า FC ที่เขามาเบิ่งเรานี่ FC เขามาเบิ่งเราเขามาเบิ่งพี่น้องที่เขามาเบิ่งเรามาติดตามช่องเด่นชัยนี่ ก็มีแต่คนรักเราเบิด มีแต่พี่น้อง FC ที่เพิ่นรักที่เพิ่นดูแลที่เพิ่นเอ็นดูครอบครัว
ขอบคุณเพิ่นเนาะลูกเนาะขอบคุณที่เพิ่นเมตตาที่เพิ่นเมตตาเลี้ยงลูกเด่นชัย
ครับผมต้องขอบคุณหลายๆครับ เขามาติดตามเด่นชัยเขามาติดตามน้องนกเขามาติดตามอุลตร้าจนเขามาติดตามแม่
ครอบครัวเด่นชัยนะจ๊ะ
บาดนี้นั่นคือมีแต่ FC เราเพิ่นก็เอ็นดูแม่นดีบ่ดีเพิ่นก็ญ้อง มีต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆพี่น้องก็มีแต่ไหลมาจากแสงทองฟินแลนด์เบิดคันพี่น้องเพิ่นฮักบ้านแสงทองฟินแลนด์เพิ่นก็ฮักเรา
<laughs> จ้า
พี่น้องไหลมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเพิ่นเอ็นดูเราเพิ่นเอ็นดูเพชรสาวน้อยเพิ่นก็เอ็นดูเราคือเก่าแม่
จ้า จ้า จ้าก็
ก็บ่เป็นหยังเพิ่นเข้าใจอยู่นะครับมาพอมาอ่านเบิ่งจริงๆแล้ว
น้อง น้องอันนั้นเพิ่นก็นำอยู่นี่น้องเอนั่นเพิ่นก็นำหลาอยู่ตัวเพิ่นก็นำมา
ครับ แฟนๆครับน้องเออนุชาจั่งซี้บ้านเด้าฟ้าปีนจั่งซี้เพิ่นก็นำมาอยู่
อ่า
นะครับพี่น้องครับ
ก็ขอบคุณทุกทุกทุกอันคนค่ะที่
เอาเป็นว่า ครับ
ติดตามลูกติดตามอันช่องเด่นชัย
ครับผม
แม่ก็ดีใจแม่ได้อ่านคอมเมนต์ของลูกก็ดีใจ
<chuckles> ครับผม
บางแต่ก็ยิ้มอยู่ผู้เดียวนะคะ
ครับ แล้วก็
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ FC ทุกท่านทุกคนที่เมตตาเด่นชัยเมตตาครอบครัวของเด่นชัยที่
ครับ ครับผม
ติดตามอยากฟังผู้ขาล่ำก็ล่ำไปแล้วเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาก็
<chuckles>
ขอบคุณหลายๆที่ค่ะทุกคอมเมนต์เลยค่ะ
ครับผม เพราะว่าคอนเทนต์ช่องผมมันบ่ค่อยมีหยังหลายครับก็สิมีแต่ครอบครัวจั่งซี้แหละครับชีวิตครอบครัวก็สิถ่ายเด่นนกอุลตร้าก็กับแม่จั่งซี้ล่ะครับคนอื่นพี่สาว พี่ชายหลานๆคนอื่นเพิ่นก็บ่ค่อยอยากถนัดเข้ากล้องพี่เขยจั่งซี้เพิ่นก็บ่ค่อยถนัดเข้ากล้องปานใด
จ้า เพิ่นบ่เข้าดอก <chuckles>
เพิ่นบ่เข้ากล้อง ก็เลยว่านี่ล่ะสิได้เข้ากล้องกันอยู่ก็มี4คนนี่ล่ะหลักๆแต่ว่าโดนๆก็จะสิลากเขามาเข้ากล้องอยู่ดอกหมู่นั้นก็ได้ จั่งสิมาอันนี้นำเนาะพี่น้องเนาะก็จั่งซั้นล่ะนะครับฝากพี่ฝากน้องฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจพวกเราต่อไป
ค่ะ
คอนเทนต์ต่างๆหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่พวกเราได้ คิดขึ้นมาเพื่อที่สิมอบให้พี่น้องแฟนเพลงมอบให้พี่น้อง FC ก็เป็นสิ่งที่เรียบง่าย สิ่งที่บ่ได้ มีการเตรียมตัวบ่ได้มีการปรุงแต่งอิหยังก็เฮ็ดขึ้นมาเพื่อ ให้พี่น้องได้ติดตามชีวิตประจำวันซะมากกว่าให้พี่น้องได้
อ่านคอมเมนต์นั่นว่าแม่นอ่านหยังอ่านหาหม้องแต่เพิ่นสิด่าเดะเดี๋ยวนี้ก็เห็นแต่เพิ่นบ่มีผู้ด่าจ้ะบ่มีผู้ใดด่ามีแต่ผู้เพิ่นนั่นชมมาจ้ะ
ครับ <laughs> ครับเพิ่น บ่มีผู้ด่า ครับ
ก็ดีใจเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดค่ะที่ได้
ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับเอานะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครั
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ